เล่าลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆังนี่ไง ท่านเข้ามาถามกันว่าไม่เหมือนของเซียน ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนของเซียนอย่างเด็ดขาด นี่พระสมเด็จวัดระฆัง ขอเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูช่วยบอกบอกบอกต่อๆกันที พระสมเด็จมีไม่มาก แล้วก็หายากๆช่องนี้มีองค์เดียว พูดองค์เดียว ร้อยคลิปพันคลิปหมื่นคลิปก็มีองค์เดียว ขอท่านอย่าเพิ่งเบื่อ จงเข้ามาดูเถอะ บอกช่วยบอกกันต่อๆกันทีให้เพื่อนๆที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ให้เข้ากันมาดู มาชมมาชมดูในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีการมาหลอกคนไม่มีการมาหลอกใครเนี่ย ให้ท่านดูกัน ฟรีๆเนี่ย ให้ดูกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่ ในตำนานหายากที่สุดมีน้อย พระในตำนานก็มีกัน สิบองค์สิบองค์ที่ลงกันลงในตำนานจริงๆสิบองค์สิบห้าองค์ อยู่ตาม เศรษฐีกันไปแบ่งๆกันไปที่เห็นกันเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยองค์ ก็ยังไม่รู้จะเกินสองสามร้อยหรือเปล่าแต่เซียนใหญ่ท่านบอกว่า ไม่เกินสองพันหรือสามพัน มันจะเยอะไปหรือเปล่าพระสมเด็จวัดระฆัง พระทำมือสมัยโบราณยากมีน้อยแล้วก็มีไม่มาก อย่าหลอกคนกัน อย่าหลอกคนกันเลยเนี่ยวัดระฆัง เนี่ยอย่าหลอกคนกัน เนี่ยให้ดูกันชัดๆช่วยบอกต่อๆกันที ช่องนี้มีองค์เดียว นี่ ให้ดูกันองค์เดียว ไม่อยากให้ใครเสียรู้คนเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เอาองค์จริงมาดูกันเลย ไม่ได้เป็นคนไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากเป็นเซียนไม่ได้ไม่ได้เป็นเซียน แต่ ก็ศึกษามาสามสิบกว่าปีแล้ว ถึงเวลา ปีนี้ก็ อายุอายุเยอะขึ้น ก็ น่าจะ น่าจะออกมาพูด ออกมาพูดให้ สมเด็จพระอาจารย์โตท่าน ท่านได้รู้ว่าพระของท่านล่ะที่ท่านทำไว้ ยากทำเทียมที่ผมเคยย้ำว่าพระของท่านเด็ดขาดอย่างอัศจรรย์ที่สุดคือ ถ้าท่านที่รู้ ท่านที่เข้าใจท่านจะรู้เลยว่าพระของท่านทำเทียมไม่ได้ที่ผมพูดไงที่พูดพูดในคลิปเนี่ยรู้ยังวัดระฆังยากทำเทียมเนี่ย ผมพูดคนเดียวรับรองยังไม่มีใครพูด คือไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ยากที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่บอกว่ามีน้อยแล้วก็มีไม่มากท่านไปดูเลยพระสมเด็จในตำราในตำนาน มีไม่กี่องค์ มีไม่มีไม่มีมีไม่กี่องค์เท่านั้นมีน้อยจริงๆ เนี่ยมีน้อยจริงๆเราไม่ได้ไป แล้วก็จะไม่ไปก้าวก่ายทางทางคนอื่นนะฮะเขาจะมีมีเยอะมีนั้นแต่ว่าเพื่อนๆของผมเฉพาะเพื่อนๆของผมเท่านั้นเองที่เข้ามา ถ้าท่านถูกใจก็กดถูกใจให้ด้วย ถ้าบอกว่าไม่ใช่ก็โอเคก็ ก็ไม่ต้องดูแต่ท่าน ถูกถูกต้องดูแล้วดีดูแล้วไม่เหมือนกับที่ท่านเคยดูมาเนี่ยช่วยบอกต่อๆกันที บอกต่อๆกันไปบอกเพื่อนๆกันไปให้เข้ามาดูเข้ามาดูช่องนี้ เข้ามาดูช่องนี้ทีเป็นวิทยาทาน เดี๋ยวเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูกัน ได้ให้เข้าใจได้เข้าใจในพระสมเด็จวัดระฆังว่า ทำยากที่สุดแล้วก็มีน้อยแล้วก็หายาก ขอให้ท่านดูคลิปที่ผมทำไว้ เยอะๆตั้งแต่ชุดชุดแรกๆช่วงแรกๆไม่ได้เอาเอาองค์จริงมาถ่ายจะใช้รูปภาพบางคนเขาก็ เขาก็พูดว่าถูกพิมพ์เหรอ บางคนก็ยังบอกว่า บ้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาองค์จริงมาให้ดู ขอท่านดูเถอะ ใครจะด่ากันแล้วผมก็ไม่ได้ว่า แต่ว่าไม่ได้โกหกเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้มาคิดมาหลอกไม่ได้มาหลอกคนนะช่องนี้ไม่มีหลอกคน มาให้ดูถ้าดีก็ดีก็ดูก็ติดตามบอกบอกต่อๆกันไปแต่ถ้าไม่ดีท่านก็ผ่านไปได้เลย ด่าทักคำแล้วก็ผ่านไปเลยครับ เนี่ยเป็นวิทยาทาน เดี๋ยวให้ท่านดูแล้วก็ท่านไปดูเถอะไปดูไปดูที่อื่นไปดูศึกษาตามหนังสือหนังสือผมขอย้ำ ขอให้เป็นหนังสือเก่า เก่าเก่าจริงๆเก่ายุคแรกๆปีสองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย ที่ไม่ค่อยมีผลประโยชน์อ่ะจะมีหนังสือเก่าๆถ่ายรูปภาพเก่าๆยุคนั้น ภาพเก่าๆสวยๆให้ดูแต่ก็มีไม่เยอะ มีไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นหนังสือสมัยหลังๆนี่ก็ ที่ผมดูแล้วผมว่าไม่ใช่ นะแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปว่ากัน ไม่ได้ไปเน้นไม่ได้ไปเจาะจง นะ เพราะว่าเนื้อพระสมเด็จจริงๆ ขอให้ท่านดูของจริงอะดูของจริงดูดูของจริงดูของเก่าองค์จริงๆในรูปภาพที่เขาถ่ายอะหนึกแน่นนวลนวลตาพุทธศิลป์ถูกพิมพ์เนี่ยขอให้ท่านดู ขอให้ดูดูและจำให้ติดตาไว้แล้วของของที่แท้ของที่ไม่แท้ท่านก็อย่าไปดู เนี่ย ทำให้เราเฝพยายามดูของแท้ ของแท้ของในตำนาน ในตำนานที่เขาเช่าหากัน เนี่ยเป็นของจริงที่เขาคัดสรรแล้ว เนี่ย เซียนใหญ่ๆท่านบรมครูเขาท่านคัดสรร ให้เป็นวิทยาทานแล้ววันวันธงว่าเป็นของแท้ ในตำนานมีไม่เยอะ เนี่ย เพราะฉะนั้น เนี่ยผมพยายามจะทำให้ ยังถ่ายภาพยังไม่ชัดถ้าไฟชัด จะพยายามจะทำให้ไฟชัดกว่านี้ ถ้าไฟชัดกว่านี้ท่านจะได้เห็นภาพ ท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่านี้เยอะ เนี่ย จะได้เห็นภาพชัดเจนกว่านี้เยอะ นี่ไฟ เรายังทำไฟยังไม่ได้ เนี่ยแต่แต่เนื้อ เนื้อมะกอกสุกเนี่ยเนื้อมะกอกสุก นี่เนื้อมะกอกสุกขอท่านดูดีๆนี่เนื้อมะกอกสุกเนี่ย การถ่ายทำไฟนะจ๊ะ เขาเรียกเนื้อมะกอกสุกเนี่ย เหลืองเหลืองนวลนวลนึกนึก คือเป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ขอท่านไปดูเถอะ แล้วไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ เราไปส่องส่องดูเลยแล้วก็ ท่านต้องดูดูพิมพ์พิมพ์ให้ถูกพิมพ์ก่อนให้ถูกพิมพ์ เนื้อต้องต้องเนื้อต้องใช่เนื้อดี หนึกนุ่มนวลนวลตาแข็งแกร่ง แต่ไม่สะท้อนแสง นะฮะไม่สะท้อนแสงหนึกนุ่มนวลนวลตาแข็งแกร่งยุบแน่น ริ้วร่องรอยที่ต้องมีรอยปูไต่หนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ นี่เดี๋ยววันหลังมีมีเวลาก็จะมายังมีเวลาอีกเยอะจะต้องคุยกันอีกเยอะในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่บอกแล้วว่าองค์นี้มีองค์เดียวเนี่ยแต่ก็ยังพูดได้อีกเยอะ พูดทีละ ห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เนี่ย เราย้ำกันชัดๆพูด ครั้งหนึ่งเราพูดเส้นซุ้มครอบแก้วสิบนาทียังได้เลย การตัดขอบยุคโบราณเนี่ย ย้ำไปเรื่อยๆเนี่ยย้ำ อย่าเบื่อ ขอให้ท่านอย่าเบื่อ เนี่ยอย่าเบื่อเลยครับ บอกต่อๆกันที พระสมเด็จมีไม่มากมีน้อย นี่ ท่านดูเนื้อนะครับในพระสมเด็จวัดระฆัง และไปพิจารณาเนี่ย ที่ท่านบอกมีคนเข้ามาถามแล้วทำไมไม่เหมือนของเซียน เนี่ยท่านดูเนื้อดูพิมพ์ดูธรรมชาติ ดูกรอบกระจกดูการ ตัดกรอบยุคโบราณในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุด เนี่ยที่บอกว่ายากทำเทียม เนี่ยขอให้ท่านดู พิจารณาดูดีๆในพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่มีไม่มากมีน้อย แล้วก็ต้องเต็มร้อยเท่านั้นในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ทำแต่งไฟอย่างนี้จะเห็น แผลผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงผิวฝ้าตอกขาวนวลตองจะไม่จะไม่อยู่บนบนส่วนที่โดนสัมผัสละจะอยู่ในส่วนลึกเนี่ยโดนโดนหน้าอกวีตอนพระพักเนี่ยจะไม่จะไม่เห็นอยู่ในในในช่องว้าวช่องลึกพื้นผนังคูหาช่อง เนี่ยช่องรักแร้ซ้ายฝาเนี่ย คือเป็นคือเป็นส่วนที่ยากต่อการสัมผัสรูปคลำ ผิวฝ้าขาวนวลตองจะจะมองเฉพาะมองมองเห็นอยู่ในส่วนนั้นนี่คือเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย พูดไปก็จะได้เห็นได้ได้ได้ข้อมูล ที่เรา ค่อยๆค่อยๆถ่ายทอดออกมา เนี่ยค่อยๆถ่ายทอดออกมาทีละส่วนทีละส่วน เนี่ย ตรงไหนจำได้เห็นได้ก็พูดเนี่ย ท่านดูเถอะพุทธศิลป์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย ชัดเจนที่สุดละ พิมพ์ใหญ่พระประธานพุทธศิลป์ ที่เราย้ำพุทธศิลป์คือต้องการให้ เพราะเพื่อนถามมาเยอะเมื่อก่อนถูกพิมพ์เหรอเนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานท่านดู เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานท่านเคยเห็นที่ไหนเคยดูที่ไหน เนี่ยท่านไปดูองค์จริงๆองค์ในตำนานพระแท้ๆดูรูปภาพ เนี่ยท่านจะเห็น เนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานทุกสิ่งทุกอย่าง จะมา จะมาแบบผิดเพี้ยนไม่ได้จะต้องเต็มร้อยเท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องลื่นไหลไปหมดนี่ การดูเนื้อ เนี่ย ขอให้ท่านจงเชื่อเชื่อธรรมอย่าเชื่อคนพูด ขอท่านจงโชคดี มีวัดระฆัง